สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นี่ค่ะสปาเกตตี้เส้น โฮลวีต สปาเกตตี้โฮลวีต ซอส ปลาค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำสปาเกตตี้โฮลวีตนะคะนี่ก็คือสปาเกตตี้นะคะ Vollkorn สปาเกตตี้นั่นเองนะคะ ที่ภาษาเยอรมันแล้วก็จะมีผง ทำสปาเกตตี้นะคะแล้วก็ปุยก็จะเป็น หอมแดงแล้วก็วันนี้ปุยทำซอสด้วยเนื้อปลานะคะปลาพอลล็อกหรืออลาสก้าเซลักนะคะนี่ค่ะ ทำกันเลยจ้านี่จ้าทุกคน ใส่ หอมแดงนะคะลงไป ผัดหอมแดงสักนิดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ก็จะไม่คนมากนะคะเนื้อปลาเดี๋ยวจะคาวนะคะ เดี๋ยวก็ เอาไว้แบบนี้รอให้สุกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเนื้อปลาก็ เริ่มสุกแล้วนะคะปุยก็จะใส่ น้ำลงไปนะคะ พอประมาณนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปเลยนะคะ ผงสปาเกตตี้นะคะ อันนี้ปุยก็ลองทำดูนะคะใช้เนื้อปลาลองทำดูว่าแล้วเราก็คนนะคะเพื่อนๆคนให้ผงสปาเกตตี้นี้ ละลายนะคะ คนไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาแตกนะคะ เนื้อปลานี่ปุยใช้หั่นเป็นชิ้นเอานะคะหั่นเป็นเล็กๆลูกเต๋าเอานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ รอสักพักนะคะ นี่ค่ะ ซอสสปาเกตตี้ปลาพอลล็อกของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ปลานี่ก็เขาเรียก ว่าอะไรล่ะ แป๊บเดียวก็สุกนะคะเราก็ไม่ต้องทำนานเท่าไหร่นะคะปิดไฟเลยนะคะนี่ก็เป็นซอสสปาเกตตี้ปลาพอลล็อกนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ